ใหญ่
โอ้ย โอ้ย
ดูครับ
ค่อยๆค่อยๆ
ชะโด
โอ้
คันฉู
โอ้
ชะโดโอ้ใหญ่
นี่นี่นี่
3 โล
โอ้ย
อุ้ย
ไหน
เอากลับไหม gripper
อยู่ในกระเป๋า
เอามาเอามา ชะโดเขื่อนลำคันฉู
ไหนยกปลาให้ดูหน่อย
เอา gripper มาก่อน
โอ้โหที่ไหนครับเนี่ย
เขื่อนลำคันฉูครับ ชะโดไซส์ประมาณ4 โล
ไหนดูใกล้ๆหน่อย
ใหญ่มาก
โอ้ยนี่ครับ เหยื่อไหนเหยื่ออะไรเหยื่ออะไรเนี่ยกินเหยื่ออะไร
นานิมันโด
อือหือ
อุ้ยใหญ่ตัวนี้4
ถ่ายรูปหน่อย
โล
ถ่ายรูปหน่อยครับ เขื่อนไหนเขื่อนอะไรครับเนี่ยลำคันฉูโอ้
ใหญ่ไหม
หันหน้ามาหน่อยหนึ่งสอง โอเค โอเคครับ